อัลโหลอัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Five Nights Tower Defense เช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเห็นพี่ลง map นี้ค่อนข้างบ่อยช่วงประมาณ1ทุ่มครึ่งนะครับ คือ4โมงครึ่งจะลง map หนึ่งเนาะแล้วก็ทุ่มครึ่งจะลงพวก Five Nights Tower Defense นะครับ ไม่ก็จะเป็นอนิเมะอะไรวะ Vanguard map อนิเมะมีเยอะไงจำชื่อสับสน ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเจ้าตัว Bounded Shadow นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Nightmare นะฮะที่สามารถ EVO ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ใช้วัตถุดิบในการ EVO เนี่ยค่อนข้างเยอะพอตัวเลย แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับตัว Valkyrie Chica นะครับสำหรับตัวนี้จริงๆ พี่อยากได้ shiny ก่อนแล้วค่อย EVO เหมือนกันแต่ว่าช่างมันละกันนะฮะ ก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวทั้งก่อนร่าง EVO แล้วก็ร่างหลัง EVO นะครับอ่ะก็เดี๋ยวทำการจัดทีมสักแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับร่างก่อน EVO เนี่ยจะเป็นโจมตีแบบ piercing ก็คือทะลุนะครับ damage เนี่ยไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็cooldown ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เออ พี่ไม่ชอบ buff นี้ว่ะ เดี๋ยวพี่ขอทำการสุ่ม buff ใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็น Puppet Nightmare ก็ได้ Shadow ก็ได้ เดี๋ยวขอทำการสุ่มสักแป๊บนะครับ โอเค สุดท้ายก็ได้เป็นส่วนของ Puppet Nightmare นะฮะ ตัวนี้จะผ่านปะวะ <laughs> ถ้าเอาไปลงแบบกิจกรรมมันจะรอดหรือเปล่านะ คือ damage พี่แกก็ไม่ได้แรงซะด้วยไงประเด็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดทีมเป็นเจ้าเด็กขี้แงเอามาช่วย slow แล้วก็ตัว buff damage buff ระยะก่อนละกันนะครับ buff damage เอนโดเฟดดี้แล้วก็ buff ระยะเจ้าเฟดแบร์อยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่ โอเค ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเว้ย เพราะมันเป็น Nightmare ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่งละกันเนาะ อ่ะ ก่อนไปเริ่มคลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งจึกนะฮะ ใกล้ถึง 50,000 sub แล้วอีกนิดเดียวนะครับ แล้วขอฝากสปอนเซอร์ร้านเติม Robux สักนิดหนึ่งนะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาจริงเนี่ยด่านกิจกรรมอันนี้มันยากนะเว้ยไอหมวกคาร์บอยเนี่ยเอาเป็น easy ไปก่อนละกันนะฮะ เพราะว่าตัวที่เราเอามาไม่ค่อยดีด้วย มาก็เดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละคร Bounded Shadow ต้นเกมยังลงไม่ได้นะฮะใช้เงิน 12,500 นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ขอไว้วางเจ้าตัว Purple Guy พ่อหนุ่มสีม่วงก่อนละกันนะครับ ดูทรงแล้ว โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ดีไม่ดีไม่ผ่านปะเนี่ย คือถ้าเอาสกอตมาน่าจะผ่านแหละแต่ว่าทีมนี้มันแอบจะลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกพี่ขอวางตัวต้นเกมไปก่อนละกันเนาะ มาใน wave ที่ 4 ก็วางเจ้า Bounded Shadow นะครับสำหรับตัวนี้เป็นโจมตีแบบทะลุเนาะก็คือโดนหลายตัวเป็นแนวตรงนะฮะเลเวล1 damage 825 ระยะ 24 cooldown 2 วินะครับ ใช้เงินในการอัพ 15,000 ขึ้นเลเวล2นะฮะ เออ ใช้เงินในการลงก็เยอะนะ 12,500 พอเลเวล2เนี่ย damage 900 ระยะ 27 cooldown 1.5 นะครับ เออ มันจะบอกว่า damage แรงไหมมันก็ไม่แรงเว้ย แต่น่าจะแบบข้อดีคือโจมตีโดนหลายตัวหรือเปล่า พอขึ้นเลเวล3นะครับ damage 1,650 ระยะ 30 cooldown 1.5 วินะครับ และใช้เงิน 22,000 ในการขึ้นเลเวล4นะครับ ถ้าจัด tier list Nightmare พี่มองว่าเป็นตัว Nightmare ที่ค่อนข้างอ่อนละกัน มันมีข้อเสียเยอะ เยอะพอตัวเลย อาจจะด้วยความที่เป็นตัวเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอันนะครับ ข้อเสียอีกอันนึงคือน้องสามารถวางได้แค่ 2 ตัวละครเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูตอนวางตัวละคร buff นะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มหลุดแล้วชิบหายแล้วไง <laughs> อ๋อมีรีเลือดนี่ว่า ลืมว่ามีตัวละครที่มันเด้งเลือดได้ เดี๋ยววางตัว buff damage ก่อนละกันนะครับ พี่ว่าต้องหยุด auto skip ไปก่อนว่ะ ตัวละครที่เราเอามามันเล่นยากเว้ย อ่ะ ทีนี้ก็มาดูพอได้ buff damage เนี่ยเพิ่มเป็น 2,906.3 นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ารวม buff ของ Puppet Nightmare แล้วด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยววางตัว buff เพิ่มระยะต่อเลยเจ้า Fredbear เอาเป็นวางตรงนี้ละกันนะครับผม พอวางตัว buff เพิ่มระยะปุ๊บ cooldown เพิ่มเป็น เอ้ย ระยะเพิ่มเป็น 36.3 เอาเป็นว่าสำหรับ Nightmare มันน่าจะเป็นตัวละครยุคแรกๆอะเนาะ ก็เลยไม่ถือว่าโหด อ่อนกว่าสกอตอะอ่อนกว่าเยอะเลย แล้วก็อ่อนกว่าหลายๆตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับรีวิวตัวเจ้า Bounded Shadow นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอวางตัวที่ 2 ต่อเลยละกันนะครับ ก็ อย่าหาซื้อละกัน <laughs> อย่าหาซื้อมันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูในร่าง EVO ต่อเลยละกัน แต่เดี๋ยวขอผ่านด่านนี้แป๊บนึงนะ บอสเป็น Blackout Foxy เลือด140,000นี่ขนาดแบบ easy นะเนี่ย ถ้าเป็น Nightmare คนเดียวมันผ่านปะวะ โหดอยู่นะ พี่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวหาเวลามาลงแบบ Nightmare ดู โอ้โห <laughs> ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย เดินช้าออน เออ โดน slow โดน slow อ่ะ เอาเป็นว่าผ่านจริงๆก็เสียวเกือบไม่ผ่านเนี่ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะไปลองดูในร่างของ EVO นะครับว่าจะเก่งกว่าร่าง Nightmare ธรรมดาแค่ไหนนะฮะสำหรับเจ้า Bounded Shadow เนี่ย พี่มองว่า EVO ง่ายนะ ในการ EVO เนี่ยมันจะยากตรงหาหัวกะโหลกแล้วก็ทีวีมันใช้เยอะ 150 อันนะครับ นาฬิกาทรายตอนนี้ก็เหมือนจะหายากนะ แต่จริงๆไม่ค่อยยากละ เพราะว่าด่านกิจกรรมนี่มัน drop ค่อนข้างง่ายเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าอัพเลยละกันนะครับ มาเลยมาเลย กดอัพปุ๊บ ไหนดูซิstatus เป็นไง รู้สึกจะเปลี่ยนชื่อเป็น Limitless อุ้ย Limitless Shadow มี 783 ตัว ประเภท Con AOE ประเด็นคือ damage มัน 4,000 ถึง 9,999 แรงนะ แรงแบบแรงมาก ๆ เลย แล้วก็cooldown เป็น 4-3 วิเนาะ โอ้โห จะบอกว่าดีมันก็ดีนะ มันเป็น Con AOE คือโจมตีโดนหลายตัวเลย ไม่เหมือน splash เนาะ หรือ piercing นะฮะ แต่ว่าข้อเสียน่าจะเป็นเรื่อง cooldown อะ cooldown มันเยอะมากเลยอะเอาง่ายๆ สมมติ 9999 9,999 หาร 3 ก็วิละ 3,333 เนาะ ก็จะบอกว่าดีไหมมันพูดยากว่ะ แต่ก็ไม่แย่ละกันเนาะ เดี๋ยวต้องไปลองดูละกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มเลยละกันนะครับ รอบนี้นะฮะ ก็เป็นหมวกคาวบอยคืนที่ 4 นะฮะ แบบ easy พี่ว่า easy พอเว้ย เฮ้ยแต่ rate กะโหลก 1.5%เลยนะ อือหือ อือหือยากอยู่นะเนี่ย map มันแบบทางออก2อันน่ะแล้วทางเข้ามี3แย่ละแย่ละไง <laughs> แย่ละเอาเป็นว่าน่าจะต้องขอเวลาตั้งตัวสักแป๊บหนึ่งนะเพราะดูทรงนี่น่าจะยากอยู่พอตัวเนี่ยโอ้โห <laughs> แล้วเลือดอย่างเยอะมาอย่างรัวเดี๋ยวตั้งหลักเสร็จแล้วค่อยวางตัวละกันเนาะใช้เงินในการลง 14,500 นะฮะก็มากกว่าร่างแรกประมาณ 2,000 เนาะ ตอนนี้เริ่มโอเคยังวะ <laughs> วางตัว slow ก่อนตัว slow สำคัญมากเลยมาน่าจะถึงเวลาที่เราจะวางเฮ้ย เวลาลากมีเงาด้วยอย่างเท่ Limitless Shadow Level 1 Damage 6,000 ระยะ 22.5 cooldown 4 วินะครับเป็นประเภท Con AOE เนาะโอ้โหโอ้แย่ละหลุดตรงนี้แตกกันเนี่ยชิบหายแล้วไงโอเคทันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเลเวล2 damage 7,500 ระยะ 25.5 cooldown 3 วินะครับส่วนตัวชอบดีไซน์นะดีไซน์มันเท่มากเลยขึ้นเลเวล3เลยไหมใช้เงิน 20,000 อ่ะขึ้นเลเวล3เลเวล3 damage 9,000 นะครับระยะ 27 cooldown 3 วิลองดูเวลาตีคือหายทั้งวงอ่ะเยอะมากแต่ว่า cooldown พี่แกก็นานเกินแล้วก็เลเวล4เลเวลสุดท้ายนะครับใช้ 24,000 damage เป็น 14,998.5 นะครับระยะ 30 cooldown 3 วิในเรื่องของโจมตีเนี่ยมันเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ตุ้มเดียวเนาะเลือดหมดเลย damage มันดูแรงก็จริงนะฮะแต่ว่า cooldown เนี่ยมันเยอะเกินไปเนาะถ้าเป็นไปได้ก็หาพวก buff ลด cooldown มาน่าจะดีกว่า Vengeance อะไรเงี้ย <laughs> แก้แค้นอะลด cooldown เพิ่ม damage เพิ่มระยะแจ่มเลย ต่อไปก็ buff เพิ่ม damage นะครับพอใส่ buff เพิ่ม damage ปุ๊บ damage เป็น 19,873 โอ้แรงจัดเลยแรงมากแรงมากอารมณ์แบบสาย poke อะเข้าไปทีเดียวตุ๊บหายเลยอ่ะต่อไปก็ buff เพิ่มระยะนะครับแต่เพิ่มมาน่าจะน้อยนะเดิมทีระยะมันแค่30ด้วยเดี๋ยวลองเพิ่มดูนะฮะ วางสักตรงนี้แล้วกันแล้วก็อัพตันไปเลย เอะฮะใช่เหรอ มันเพิ่มมาแค่ 10% เองเหรอ เดี๋ยวนะจาก30เป็น33เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่39 39ก็ว่ามันเพิ่มมา 30% เป็น33ได้ไงอะ พอเป็น39ก็ถือว่าไกลนะ คือพุ่งไปทีนึงหายทั้งกลุ่มก็ค่อนข้างโอเคนะครับอ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็ตอนเป็น Limitless นะฮะสามารถวางได้3ตัวซึ่งมันมากกว่าร่างแรกร่างแรกเนี่ยก่อน EVO วางได้2พอ EVO ปุ๊บเป็น3ตัวนะครับดีไซน์ตัวละครแม่งเท่มากเลยพี่ชอบมากเลย ตรงหน้าอกแม่งเหมือนเป็นรูปแมว <laughs> เหมือนหน้าแมวอ่ะก็รวมๆประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Limitless Bonnie เอ้ย Shadow Bonnie อะไรวะพี่มองว่าโหดระดับหนึ่งละกันแต่ว่ายังไม่สุดเนาะด้วยความที่ cooldown มันเยอะเกินไปเนี่ยแหละก็เลยดูใช้ยากนิดนึงนะฮะแล้วก็ใช้เงินเยอะพอตัวเลยในการอัพเลเวลนะครับก็เดี๋ยวมารอดูว่าตอนตีบอสจะเป็นยังไงนะบอสเป็นเจ้า Moonlight Mangle นะครับเลือด 160,000 อู้นี่ขนาด easy ยัง 160,000 เลยนะถ้า Nightmare นี่จะกี่แสนกันเชียวไหนดูสิปาดปาดโอ้โห <laughs> พุ่งที หน้าโยกอย่างแรงอย่างแรงก็ 23,247.7 แรงจัดเลย จริงๆเนี่ยถ้านับเป็นตัวละคร AOE อ่ะพี่ว่าแรงนะเว้ย แรงมาก เพราะอย่าลืมว่ามันโจมตีโดนหลายตัวเนาะไม่ใช่เป้าหมายเดียวนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Limitless นะฮะ ก็ส่วนตัวพี่มองว่ามันแรงนะ แต่ก็เรื่อง cooldown แม่งเยอะไปว่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมา EVO เจ้าวาคิริชิก้านะครับ อันนี้คือใช้ของโคตรเยอะเลย และน่าจะเป็นตัวละครที่โหดสุดตอนนี้ด้วย รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่ damage แบบเยอะมากๆ แล้วก็วางได้หลายตัวนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย